มีนิทานเล่ากันว่ามี พระปริยัติ ภูมิใจมากในความรู้ของตน เคยเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าคัมภีร์เปล่าคัมภีร์เปล่า จนพระองค์นั้นเกิดอายขึ้นมา และศึกษา วิธีปฏิบัติ ทีนี้พระทั้งหลายก็รู้ว่า พระองค์นี้ครับ มีทิฏฐิแรง ก็ไม่มีใครรับเป็นศิษย์ ไล่ลงไปลงไปเหลือแต่สามเณรผู้เป็นอรหันต์องค์หนึ่ง กะว่าจะเอาพระองค์นี้เป็นลูกศิษย์ ตอนแรกก็ต้องทรมานดูซิว่าจะละทิฏฐิได้ไหม จึงให้เดินลงมาในสระ สระน้ำ จนจีวรเปียกหมดเดินขึ้นมาแล้วก็เดินลงไปทั้งสามครั้ง จนเห็นว่าเออละ ทิฏฐิแล้ว สามเณรจึงสอน มีจอมปลวกมีหกรูแล้วก็มีชะมด มีเหี้ยอยู่ในนั้นโทษไม่จะไม่ใช่ชะมดมีเหี้ยอยู่ในนั้น จะจับเหี้ยยังไง ก็ตอบว่าก็ต้องปิด รูทั้งห้าห้ารูแล้วจะรูเดียวแล้วก็เฝ้าอยู่ที่นั่นครับเหี้ยออกมาก็ต้องออกมาจากรูนั้น เราก็จะจับได้ ก็หมายความว่าเราก็ต้องควบคุมอายตนะทั้งห้า เหลือแต่ใจ เฝ้าอยู่ที่ใจ อะไรออกอะไรเข้า ก็จะออกกับเข้าตรงนี้เราเราเราก็อยู่ตรงนี้ เราจับมันได้ทัน ถ้าจะเทียบอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนนายทวาร นายป้อมปราการ ที่อยู่ชายแดน โอกาสที่ศัตรูจะเข้ามาก็ง่ายนิดเดียวเพราะฉะนั้นนายทวารก็ต้องมีเป็นคนสำคัญมากรู้จัก ใครที่ไว้ใจได้รู้จักคนที่ไว้ใจไม่ได้ ถ้าคนไว้ใจไม่ได้จึงไม่ให้เข้า ก็หมายความว่ากุศลธรรมและอกุศลธรรมเราก็จำไว้อะไรคืออะไร ความโลภมาเราก็จำหน้ามันได้ความโกรธความหลงก็จำหน้ามันได้ พอเห็นว่ามันจะเข้ามาแล้วก็ กันไว้ไม่ให้มันไม่ให้มันเข้ามาให้มันมีอำนาจ นี่หน้าที่ของสติไม่ใช่รับรู้รับรู้รับรู้เฉยๆเราเลิกอยู่เสมอว่าเราเรียนอะไรมา ที่เป็นประโยชน์กับการปฏิบัติของเราเราจะมาใช้ยังไง ถ้ามี สัมปชัญญะเข้ามาในด้วยก็รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่อัตตปาก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่สติของเรามันตั้งมั่นแบบนี้เราเป็นที่พึ่งของเราได้ ตอนที่พระพุทธเจ้าบอกว่าพระทั้งหลาย สาวกทั้งหลายก็ต้องเอาตนของตนเป็นที่พึ่งเอาธรรมะเป็นที่พึ่ง ท่านก็อธิบายเรื่องการตั้งสติ ปฏิบัติสติปัฏฐานนี่แหละ เราพึ่งตัวเองได้ต่อเมื่อเราไม่ลืมไม่เผลอ แต่ว่าเราระลึกถึงธรรมะที่เราเรียนมา ก็เป็นที่พึ่งของตัวเองได้ แต่ไม่ใช่ระลึกเฉยๆต้องรู้อยู่ทำอะไรอยู่แล้วก็ต้องพยายามทำให้มันดีที่สุด เรียกว่าสติต้องตั้งมั่น ถูกต้อง จึงจะเป็นที่พึ่งได้